นั่นตัวนี้มานะ นี่ โอ้3ตัวครับทุกคนนี่ ว้าว ของจริงนะครับคนนี้ครับ โอ้4ตัวครับทุกคนนี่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 4ตัวนะครับ เอา5ตัวนะครับนี่ทุกคน5ตัวเลยนะครับทุกคนครับ เอา6ตัวนะครับทุกคนนี่ เซียนหอยของจริงนะครับทุกคน อันโลกหาจริงครับคนนี้ครับ ดูที่อย่างเลยไม้นะครับเอา6ตัวนะครับทุกคน นี่7ตัวนะครับเป็นฟูกันครับทุกคนครับตัวเอานู้นตัวนู้น
ไม่ไม่
8ตัว นั่นนะ
เล็กเร่
เอาตัวเล็กนะครับนั่น มาได้มาก่อนนี่ครับทุกคน <laughs> เห็นดูแล้วคุดเลยนะครับอย่าช้านะครับ เดี๋ยวมันยอบเอาไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> นะนู่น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 โอ้ตัวที่สองนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวนั่นนะครับ โอ้ยตัวที่สองนะครับ โอ้มาร่าหนึ่งตัวแล้วนะครับทุกคน <laughs> นกบีนะครับอยู่บนเกาะนะครับทุกคน นั่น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 ไม่ใช่ลูกหินนะครับตกใจนะครับไม่ใช่ไม่ใช่โอ้เนี่ยครับทุกคน ใส่สวยนะครับตัวนี้ ตัวเล็กนะครับตัวนี้ ใส่ถุงไว้ก่อน นี่ ตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งแล้ว อะไรมาละ
ตัวรุ่นนี้ต้องคือว่า เด็กกว่าเล็กที่นั่น
อันน่ะ โอ้หนึ่งตัวครับ นี่ หนึ่งตัวครับ เฮ้ย นี่เกิดมานั่นลูกหิน